ระเอกหมอลำชื่อดัง พระเอกลำซิ่งชื่อดังเนี่ยออกมาประกาศ แบบนี้
อืม
อ่าทำเอาช็อกไปทั้งวงการนะ วันนี้นะครับบ่าวโจ้ดีไซน์กับสาวไอช่องมักหมอลำนิวส์นะครับ
นะ
เราสองคนจะมาพูดถึงประเด็นที่สะเทือนไปทั้งวงการหมอลำแล้วก็วงการหมอลำซิ่งพี่น้องครับ เป็นข่าวที่ มันเป็นข่าวที่แบบว่าเป็นประเด็นที่เขาพูดถึงกันในวันนี้ ข่าวใหญ่ของวันนี้เลยนั่นก็คือข่าวที่พระเอกหมอลำชื่อดัง พระเอกลำซิ่งชื่อดังเนี่ยออกมาประกาศ
อืม
แบบนี้
อืม
อ่าทำเอาช็อกไปทั้งวงการนะ บอสเองก็ช็อกนะ
อ่า
ผู้บริหารก็ยังแบบอึ้งนะ
งงอึ้งเออ
อืมมันเกิดอะไรขึ้นสาวไอ
ทุกคนก่อนจะมาเฉลย
ครับ
ขอเล่านิดนึงพระเอกคนเนี้ย
อือฮึ
คือเขาอยู่กับวงหมอลำซิ่งวงเนี้ยตั้งแต่แรกเริ่ม
อืม
อืมอยู่กันมานานนมก็คือเหมือนกับว่ากอดคอกันมาตั้งแต่เริ่มริเริ่มจนวงเนี้ยเป็นหมอลำที่มีกระแสแล้วก็มีชื่อเสียงเบอร์ต้นๆของเมืองไทยคิวงานแน่นคิวงานเต็มตลอดทั้งปี
ครับ ครับ
ก็ไม่คิดไม่คาดฝันด้วยเนาะ
อือฮึ
ว่าจู่ๆพระเอกคนนี้จะมาขอลาออกกลางคันแบบนี้
อืม ครับ
อ่ะเฉลยเลยเลยกันเปาโจ
อ่า นั่นก็คือ อ่า พระเอกอาร์มน้อยโรจนันท์นะครับพี่น้องครับ เป็นพระเอกหมอลำนะครับ คู่ขวัญเนาะ เป็นดาวเด่นอีกหนึ่งคนนะครับ ในทีมงานของหมอลำซิ่งร่วมสมัยใหม่พัชรีชัยเลิศพี่น้องครับ
อื
หลังจากที่ได้ร่วมงานหรือเดินสายกับทางใหม่พัชรีเนี่ยมาตลอด
ม
เจ็ด ปีตั้งแต่ปี หกสอง นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อืม
ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย เจ็ด ปีร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา เราก็เห็นเลยเนาะว่าตั้งแต่ตอนนั้นก็คือยังไม่อ่าทั้งคุณใหม่เองทั้งอาร์มน้อยเองเนี่ยก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอ่ามากเนาะแต่ตอนนี้คือวงหมอลำตรงเนี้ยวงเนี้ยดังแล้วอ่ะ
อืม
ณตอนนี้แต่ทำไมแต่ทำไมคุณอาร์มน้อยถึงได้มาประกาศ
อืม
ขอยุติบทบาทแบบนี้คือหลาย ๆ คนก็ต้องได้แวะอ่านสาวไอเพราะว่าเป็นข้อความที่ยาวพอสมควรแต่ก็ต้องอ่านให้จบ
อืม
แล้วเราจะเข้าใจเหตุผลของเขา คือมันเกิดอะไรขึ้นถ้าพูดถึงนะ
อืม
ในยุคนี้
อืม
หมอลำซิ่งอ่ะ หลาย ๆ คนยกให้คุณใหม่พัชรีเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะ
อืม
อ่า ด้วยกระแส
จริง
ด้วยกระแสเอ่ยด้วยคิวงาน แล้วก็ด้วยที่เจ้าภาพเนี่ย จองคิวยากมากแล้วก็อีกหนึ่งอย่างพี่น้องครับ งานแบบหาคิวยากด้วย และไปแสดงที่ไหนบอกได้เลยว่าคนเต็มจริง ๆ ด้วยกระแสแล้วก็ด้วยการ entertain ของทีมงานของใหม่พัชรีเนี่ย คือเขาเต็มที่จริง ๆ และอีกอ่าอย่างเนี้ยพระเอกอาร์มน้อยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ฝากผลงานไว้บนเวทีใหม่พัชรีชัยเลิศเนี่ยไว้เยอะมาก แล้วก็เป็นพระเอกที่ครบเครื่องจริงๆ ทั้งหน้าตาหล่อ เสียงดี entertain เก่งพี่น้องครับแล้วเหตุผลอะไรล่ะเหตุผลอะไรที่ถ้าทั้งที่ตอนนี้
อืมใช่ ใช่ อืม
วงกำลังปังงานใหม่พัชรีกำลังปัง ทำไมพระเอกถึงต้องออกมาประกาศยุติบทบาทอ่ะเราขอไปส่องโพสต์กันหน่อยดีกว่านะครับของพระเอกเนาะอาร์มน้อยโรจนันท์นะครับผมเขาได้เคลื่อนไหวเมื่อ
อืม
ห้าหก
อืม
ชั่วโมงที่แล้วเนาะก็คือในวันนี้นี่แหละครับโดยผ่าน
อืม
Facebook ส่วนตัวอาร์มน้อยโรจนันท์นะครับเขาบอกว่า ผมอาร์มน้อยโรจนันท์วงเล็บนะครับนามสกุลนะฟ้าหงเหิน ขอเรียนแจ้งทุกท่านทราบผมขอยุติบทบาทของการเป็นสมาชิกคอนเสิร์ตร่วมสมัยใหม่พัชรีนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับอุ้ยขนลุกอ่านแล้วยังขนลุกอยู่ อาร์มขอกราบขอบคุณแม่ใหม่และเฮียตุ๊กที่มอบโอกาสให้อาร์ม อ่า ให้อาร์มเนี่ยได้มาร่วมสร้างสรรค์ผลงานและเป็นส่วนหนึ่งของหมอลำซิ่งร่วมสมัยใหม่พัชรี อ่าวงเล็บคอนเสิร์ตร่วมสมัยเนาะตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ร่วมสุทุกข์ร่วมสุขกันมาแม่ใหม่และเฮียตุ๊กเนี่ยไม่ใช่แค่หัวหน้าวง แต่ทั้งสองคนคือ เปรียบเสมือนพ่อแม่พี่ญาติ ไม่ใช่แค่หยิบยื่นโอกาสให้อาร์มนะครับแต่มันคืออนาคตชื่อเสียงและอาชีพรายได้ที่เอาไว้ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลครอบครัวได้ด้วย
อืม อืม
อ่าวันนี้นะครับอาร์มขอกราบลาแม่ใหม่ กับเฮียตุ๊ก ที่ให้โอกาส อ่าจนได้มีชื่อเสียงอาร์มน้อยโรจนันท์ ร่วมด้วยบนเวทีเนาะอืมจนได้มีชื่ออาร์มน้อยโรจนันท์เนี่ยร่วมด้วยบนเวทีและขอบคุณเพื่อนพี่น้องครอบครัว ร่วมสมัยที่รักที่น่ารักทุกคนที่คอยแบ่งปันคอยช่วยเหลือคอย support กันมาจนถึงวันนี้นะครับกราบขอบคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือรางวัลน้ำใจจากพี่น้อง หน้าเวทีเนาะพี่น้อง เอฟ ซี หน้าเวที อืม แล้วก็แฟนเพลงที่คอยสนับสนุนและเป็นกำลังใจที่ส่งยื่นให้ผมตลอดมา อ่าขอบคุณแรงเชียร์แรงผลักดันจากคนที่รักและเมตตาทุกๆท่านสุดท้ายกราบขอโทษ
อืม อืม
ทุกคนที่ทำให้ผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นการกระทำอันใดที่ได้ล่วงเกิน
อืม อืม
อ่าไม่ว่าจะด้วยกายวาจาด้วยใจ ก็ดีเนาะที่ได้กระทำ ทั้งที่แบบว่ารู้ตัวและก็ไม่รู้ตัวก็ดีเนี่ยอาร์มขอกราบขอโทษ
อืม
อ่าขอแล้วก็
อืม
ต่อนะครับแม่ใหม่กับเฮียตุ๊กและทีมงานด้วยอ๋อก็คือคือกราบขอโทษขออภัยนี่แหละไม่ว่าจะเป็นทั้งตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เหมือน
อืม
กราบลากราบขอโทษ สุดท้ายนะครับก็คือแฮชแท็กเนาะทุกก้าวเส้นทางทุกก้าวเส้นทางเดินของชีวิตแล้วก็ด้วยความด้วยรักและเคารพครับลงชื่ออาร์มน้อยโรจนันท์นายโรจนันท์บุญอ่อนอ๋อวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดครับอ่ายี่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยสิบแปดครับ
อืม อืม
อือฮึ
คือบาวโจ้
ครับ
น้องอะออกมาโพสต์เคลื่อนไหวขอโทษแล้วก็ประกาศขอลาออก
ครับ อ่า
แต่ทีนี้ทางฝั่งผู้บริหารนะสิ
ครับ
เขาโพสต์เอาไว้แบบนี้
ครับ
คือมันเป็นอะไรที่ช็อกช็อกเพราะว่าน้องโพสต์แบบนี้แต่ผู้บริหารโพสต์แบบนี้ฟังนะคะทุกคน
ครับ
ผู้บริหารเนาะอย่างเฮียตุ๊กเฮียตุ๊กติ๊กนะคะผู้จัดการใหม่เอ่อใหม่พัชรีเนี่ยได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะทุกคนทุกคนไม่ต้องงงไม่ต้องสงสัยหรือทักมาหาเพื่อถามส่วนตัวเด้อคอยกับไม่กับลูกพร้อมๆพวกเจ้านั่นแหละ
อือฮึ อืม
และอีกอย่างลูกไม่ได้โทรมาถามหรือปรึกษาอะไร
อืม
วงเล็บลูกก๊อปปี้คำเดียวกับโพสต์ของลูกเอง
อืม
วะวางมาหาที่แชทใหม่
ครับ
และของเฮียว่าลูกขอลาลง
อืม
เราในนามผู้บริหารและเจ้าของวงยอมรับการตัดสินใจของเด็กๆและยินดีพร้อมอวยพรส่งลูกเสมอ
ครับ
เพื่อให้เขาได้เดินตามเส้นทางของเขาและทุกคนต่างมีความฝันไม่ต่างกัน
อืมแต่อันอันนี้คือจบแล้วใช่ไหม
จบแล้ว
อ่ะแต่พูดถึงเหตุผลการลงในในโพสต์เมื่อสักครู่ที่ที่บ่าวโจ้อ่านอ่ะ
อืม
คือเขาก็ไม่ได้มีเหตุผลแต่เขาก็แค่ขอบคุณแล้วก็ประกาศลงแล้วก็ได้มีการอ่าขอโทษขออภัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม อืม
คือเขาไม่ได้บอกเหตุผลเนาะแต่ทีนี้หลายๆคนก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าเหตุผลการลงของคุณอาร์มน้อยเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาด้านสุขภาพไหมเพราะเห็นช่วงนี้ก็มีปัญหาในเรื่องของเส้นเสียงเอยอะไรเอยก็เข้ารักเข้าเข้ารับการรักษาอยู่ใช่ไหม
อืม อืม
แต่
ซึ่งจ้ะ
ครับแต่เหมือนที่เฮียตุ๊กบอกแหละเหตุผลก็คือเฮียตุ๊กก็รู้เหมือนที่เรารู้นี่แหละเพราะว่าอะไรเพราะเฮียตุ๊กก็บอกว่าเขาก็ส่งมาหาเฮียตุ๊กเนี่ยก็คือก๊อปปี้เอาคำที่เหมือนประมาณว่าเป็นข้อความเดียวกับที่อาร์มน้อยโพสต์นั่นแหละก็ส่งมาหาทั้งเฮียตุ๊กแล้วก็ส่งหาแม่ใหม่พัชรี
อืม อืม
อืม
คืออารมณ์เหมือนว่าที่ที่เฮียถ้าปฏิปฏิปต่อเหตุการณ์เนาะน้องโพสต์ลาออกก่อนไหมแล้วค่อยก๊อปส่งให้เฮียตุ๊กถ้าถ้าฟังจากเฮียตุ๊กพูดนะจากถ้าเราฟังฟังจากเฮียตุ๊กเฮียตุ๊กพูดบอกว่าพอลูกก๊อปปี้คำเดียวกับโพสต์ของลูกเอง
ครับ อ๋อเหรอ อืม
มันต้องโพสต์ก่อนไหม
อ่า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 ใช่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 
ถึงจะก๊อปปี้มาให้เฮียตุ๊กถูกไหมบ่าวโจ
ครับครับ
เออแต่ทีนี้คือความชัดเจนในเรื่องของเหตุผลที่น้องลาออกเนี่ยมันไม่ได้ชัดเจน
อืม ครับ
แต่มีข่าวแว่วๆกับทางด้านหมอลำสตอรี่ได้ลงเอาไว้ว่าเรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับตกใจจู่ๆอาร์มน้อยเนี่ยโรจนันท์ประกาศอำลาวงการหมอลำซิ่งร่วมสมัยพัชรี
อือฮึ อืม
หลังก่อนนี้ขอพักรักษาเส้น
อือหือ
ที่อักเสบยาวนานซึ่งวันนี้ได้มีโอกาสโพสต์อำลาหน้าเฟซบุ๊กส่วนตัว
อื ม
อืมอาจจะเป็นเพราะว่า อาการป่วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ
อือหือ อืม น่าจะประมาณนั้นด้วยแหละพูดถึงว่าเพราะเหตุผลที่ เขามาลาออกในช่วงที่วงหรือว่าในช่วงที่กระแสของวงกำลังมาก็คือมันก็มันก็ดูอ่าเอ๊ะคนหลายๆคนก็สงสัยแต่ทีนี้อ่ะล่าสุดก็มีท่านหนึ่งเหมือนกันอย่างคุณครูโรอาจารย์โรบุรพาเนาะที่ เป็นอาจารย์ของอ่าคุณอามน้อยเนี่ยที่จะแต่งกลอนลำให้อะไรให้อย่างเงี้ยเขาได้ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันนะบอกว่าเนื่องจากเส้นเสียงของลูกค่อยเนี่ยอักเสบ
อืม
จึงต้องพักรักษาตัวยาวว่างานหายแล้วค่อยมาสู้ต่อเด้อลูกอ่ะก็ต้องมาเป็นกำลังใจให้นั่นแหละทั้งอ่าพระเอกอาร์มน้อยโรจนันท์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางวงหมอลำซิ่งร่วมสมัยใหม่พัชรีด้วยพี่น้องครับก็เป็นข่าวที่ถือว่าช็อกเลยนะ
อ่า อืมอืม
ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องบอกเลยว่า
อืม ครับ
คือสมัยก็เคยเห็นน้องหน้าเวทีเคยไปชมผลงานแหละ
อืม
น้องก็ entertain หน้าเวทีได้ถือว่าค่อนข้างดีมากเลยแหละ
ครับ อืม
ลองจากคุณใหม่พัชรีเลยนะ
ครับ
อืมก็ถือว่าเป็นคนสำคัญคนหนึ่งใน วงหมอลำซิ่งใหม่พัชรีเลยแหละสำหรับอาร์มน้อยเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
อืม
ก็ต้องมา
ยังไงก็อย่างที่ว่าขอให้น้องหายไว
ก็ต้องมาจับ อ่าก็ต้องมาจับตามองกันว่าเนี่ย
ๆอืม
ต่อไปนี้อ่ะก็คือเวทอ่ะงานของคุณใหม่จะเป็นยังไง จะมีแบบว่า
อืม
อ่าเขาเรียกว่ามีศิลปินท่านไหนขึ้นมาทำหน้าที่ตรงนี้ทดแทนเชื่อว่าก็ น่าจะไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรหรอกอืมเนาะในด้านของหน้างานนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอาร์มน้อยนะครับก็ขอให้หายไวๆเนาะอ่า
อืม อืม
ครับผมมันก็เป็นธรรมดาของนักร้องแหละนักร้องถ้ามีปัญหาหรือถ้าแบบถ้าบางทีทำงานไม่เต็มที่เราป่วยเอยอะไรเอยบางทีเขาก็อาจจะแบบว่า
จ้ะ ยังไง
อ่ะขอพักรักษาตัวก่อนเพราะว่าเอาตัวเองก่อนเนี่ยตอนเนี้ย
อืมอืมถูกต้องใช่ค่ะ
อืม ครับผมอ่ะโอเคครับเนี่ยแหละสำหรับวันนี้เราสองคนก็มาพูดกันถึงประเด็นนี้พี่น้องครับอืม
อืม
ไปสำหรับวันนี้
แล้วก็
ครับ
ยังไงแล้วก็จะมาอัปเดตนะคะข่าวข่าวเรื่องราวต่างๆในวงการหมอลำใหม่อีกครั้งนะคะสำหรับเมื่อนี้เราทั้งสองคนก็ขอตัวจบนะคะประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่นะคะสำหรับมื้อันี้สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ คร บ สวัสดีครับ